สามกว่าบาทใช่ไหม,มผมว่าในเทอมสองถ้าแลนสไลด์สองเทอมเนี่ยน,นะเทอมที่สองเนี่ยได้เห็นแปดร้อยบาทสิ่งอันนี้เป็นผลดีนะครับซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่บัญชาการเหตุการณ์ใครที่ควบคุมพักการเมืองและนักการเมืองภายในประเทศนะครับถึงเวลาจะเข้าใจการเคลื่อนไหวของม็อบสามนิ้วนะครับคนเข้าใจโอ้ย เกี่ยวข้องกับพักเก่าไกลเกี่ยวข้องกับธนาทรผมบอกแล้วไม่ใช่มีคนอยู่เบื้องหลังวันนี้ทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นนะอย่างไรก็ตามหุ้นส่วนจับตามองเรื่องเหล่านี้ไว้ให้ดีนะเพราะถึงเวลาเมื่อไหร่นะผมเชื่อว่านะครับพอมีมาตรการที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าฮาร์ดพาวเวอร์เกิดขึ้นมันจะเกิด สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะทักษิณก็โผลมานะครับคราวนี้การโผล่มาของทักษิณน,น่าสนใจตอนที่ว่าทักษิณเนี่ยชูนโยบายทักษิณคิดเพื่อไทยทำเหมือนเดิมวัฒนรรมเดิมตอนนี้ก็จะขึ้นข่าแรงของประเทศนะครับเป็น800บาท ถ้าลูกสาวของเขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกมนตรีและเขาก็ยอมรับนะฮะบอกว่าการที่จะลูกเขาจะเป็นนายกมนตรีได้จะต้องเอาจะเอา,เอาชนะใจแม่เพราะกลัวว่าแม่จะเป็นห่วงนะฮะหลานสาวนะะที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งคนนะครับสมชายวงสวัสด์ก็ยอมรับนะครับว่าองอิงนะครับหลานสาวของเขาเนะี่ยมีความเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีแลนสไลด์เพื่ออะไร แลนสไลด์เพื่อเอาชนะสามตอแลนสไลด์เพื่อเอาชนะ250สองร้อยห้าสิบสอวค่าแรงงานวันนี้สามร้อยกว่าบาทใช่ไหม,มผมว่าในเทอมสองนะเ,เนี่ยถ้าแลนสไลด์สองเทอมเนี่ยนะเทอมที่สองเนี่ยได้เห็นแปดร้อยบาทคนจะเป็นนายกได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ใครอยู่ใครจะจับมาเป็นนายกมันต้องลงไปแข่งขันทางการเมืองและประชาชนเลือก มันนึงจะเป็นได้อันนี้คือระบบปัจจุบันนะครับไม่ใช่ว่าอยู่อยู่ถ้าสมมุติอย่างคนถ้าไม่มาจากการเมืองปฏิวัติมาเรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันนี้ของของของ,ของที่นิิงพูดเนี่ยก็คือว่าเขาหมายถึงว่าถ้าเขาจะเป็นนายกต้องเป็นเป็นต้องประชาชนเลือกอืแต่ว่าก่อนประชาชนจะเลือกไม่เลือกเนี่ยคุณแม่ไม่เลือก <laughs> คุณแม่ยังไม่เลือกต้องไปชนะใจแม่ก่อนโอ้ <laughs> ไม่แต่เปแม่ยัง<ม><ะ>อยากให้เป็นแค่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอยู่ในเชิงปรากฏการณ์สิ่งที่เราเห็นคือการออกมาเคลื่อนไหวของทักษิณการเคลื่อนไหวของอุ้งอิงการเคลื่อนไหวของสมชายวงศสวัสดิ์นะครับการเคลื่อนไหวของเจ๊แดงนะครับการเคลื่อนไหวของพจน์จมานะที่มีการเคลื่อนไหวแน่นอนะก็มีการสนับสนุนให้ลูกหลานตัวเองดํารงตําแหน่งทางการเมือง นะครับเป็นนายกบัตรีต่อไปในขณะที่จะเดินนโยบายที่เรียกว่าจำนําข้าวนะครับโดยไม่สนนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งเพื่อไทยก็ออกมาบอกว่าจำนําข้าวนั้นมีสิ่งที่ดีแต่มีปัญหาเฉพาะภาคปฏิบัติการเท่านั้นนะครับซึ่งส่งผลทำให้บุญทรงเตริยาพี่ลมและเสียเปียงและอีกหลายสิบคนนะปัจจุบันยังคงมีการออกหมายจับคือเลขาบุญทรง นะครับก็ถูกจำคุกเป็นเวลาถึง40กว่าปีเรื่องของ G2G ปลอมนะครับยิงลักชินวัตก็โดนมาตรา157หลบหนีไปอยู่กับทักษิณยังต่างประเทศนะครับการออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้คราวนี้ทักษิณสร้างแคมเปญน,นะบอกว่าจะชนะ l a n d s l i d แน่นอนนะครับก็คือจะได้มีการดำเนินการนโะยบายของเขาเนี่ยนะค่าแรง800บาท ไปเลยนะีนะนะ่คือหลักคิดของทักษินบอกว่าแบบนี้ธุรกิจก็จะเฟื่องฟูมุ่งหน้านะครับแล้วก็จะเติบโตนะครับได้อย่างรวดเร็วไม่มีการสะดุดเลยทีเดียวในเชิงานสังเคราะห์มไม่ใช่ครั้งแรกนะไม่ใช่ครั้งแรกที่ทักสินออกมาไม่ใช่ครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเดียวเขาจะทักสินออกมาตลอดแล้วก็มาทุกๆอาทิตย์นะครับมาตั้งแต่ปีสี่เก้าห้าศูนย์ 51 52 53จกนกระทั่งถึงปัจจุบันมาเรื่อยๆนะครับทักษณิณก็โดนไปหลายคดีนะฮะทั้งคดีทุจริตคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพคดีสารพัดคดีเต้ไม่หมดประมาณเกือบยี่สิบกว่าคดีนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือคราวนี้เขาสร้างแคมเปญน,นะครับเพื่อไทยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับทักษณิณไม่ได้มีทักษณิณมาครอบงำนี่มอเห็นชัดเจนมากขึ้นนะนะทักษณิณพูดชัดเจนนะครับ เรื่องของอุงอิงจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับบอกให้ทํำยังไงทํำยังไงบอกอุงอิงให้ไปอเอาชนะใจแม่ให้การให้แม่ไปดูนะครับเรื่องของการประสัยที่เดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็สิ่งที่เขากําลังวางนโยบายไว้นะครับก็คือว่าจะให้เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า800บาทนะค่าแรง800บาทคือค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ นั่นหมายความว่าในเชิงงานสังเคราะห์ถ้ากาแรง800บาท8324เดือนหนึ่งแรงงานต่างด้าวแรงงานไทยที่อยู่ในประเทศไทยทำงานในประเทศไทยจะได้เงินเดือน24,000บาทโอ้โหปัจจุบันนี้ค่าแรงประมาณ350บาททุกวันนี้นะแรงงานนะครับปรากฏว่าโรงงานต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย ย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่เวียดนามแรงงานต่างด้าวแห่เข้ามายัางประเทศไทยเพื่อมารับเงินค่าแรง350บาทจากเดิม300เป็น350บาทแล้วตอนนี้อัตบาลก็เพิ่มขึ้นคุณส่วนต้องคิดดูฮนะถ้าสมมติแรงงานนะครับค่าแรงขั้นต่ำา4 8 8 0 0บาทต่อเดือนแล้วปอตีมันจะได้เท่าไหร่ ไอ้สองหมบาทเนี่ยสองหมบาทเนี่ยมันมากกว่าอะไรทราบไหมฮะมากกว่าปริญญาโทด้วยสมยัยปัจจุบันปริญญาโทร,รับอยู่21,000บาทค่าแรงขั้นต่ําไม่ต้องจบการศึกษาอะไรเลยเนี่ยได้2องหมต่อเดือนถ้าทํางานทุกวันโดยไม่มีวันหยุดดีนะนึกสภาพดูฮะต่อไปคนที่จบปริญญาตรีก็ต้องรับเนาะเนาะต้องสา0 0มื่น โ oh, oh. อ้โหเหนาะหนะนะฮะเพราะว่า300 300เนี่ยขึ้นเป็น8 0ด้นะฮะนั่นหมายความว่าขึ้นมาประมาณ2เท่าตัวนะครับโดยประมาณเฉลี่ยนะประมาณ2เท่าตัวนั่นหมายความว่าจากห5 0 0 0ก็ต้องเป็น4 5 0 0 0ประมาณอ่ะ4 0 0 0 0โดยประมาณนะปอตีปอโธนะจาก21 0 0 0ต้องขึ้นเป็นเท่าไหร่ฮะ สเท่าตัวก็ประมาณ6กหมื่นกับเจ็ดหมืนโอ้โห <c oughs> ปอเอกห้าหมืนกว่าก็ต้องขึ้นเป็นแสนกว่าโอ้โหอยากได้เงินเดือนเท่านี้ชังเลย <c oughs> นะสิ่งที่ตามมาคือการล่มสลายทางธุรกิจหนีไม่พน้นนะครับแต่นโยบายขายฝันแบบนี้คนชอบยังมีคนกลุ่มหนึ่งชอบ เพราะหวังว่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่พูดและไม่สนใจเพราะเขาเป็นผู้ใช้แรงงานเฉยๆได้ประโยชน์จากข่าวแรงขั้นต่ำนะครับไม่สนว่าธุรกิจจะล่มสลายในทุนจะรับได้ไม่ได้แต่ในทางกลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งที่เข้ามาพูดสิ่งที่เข้ามาเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นลูกเข้าไม่ว่าจะเป็นตัวเข้าไม่ว่าจะเป็นภรรยาเข้าผี่สาวเข้าออกมาเคลื่อนไหวสิ่งเหล่านี้เป็นผลดีนะครับซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะ ใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่บัญชาการเหตุการณ์ใครที่ควบคุมพักการเมืองและนักการเมืองภายในประเทศนะครับถึงเวลาจะเข้าใจการเคลื่อนไหวของม็อบสามนิ้วนะครับคนเข้าใจโอ้ยเกี่ยวข้องกับพักกาวไกลเกี่ยวข้องกับธนาธรผมบอกแล้วไม่ใช่มีคนอยู่เบื้องหลังวันนี้ทุกอย่างชัดเจนมากขึ้นนะอย่างไรก็ตามอุ้นส่วนจับตามองเรื่องเหล่านี้ไว้ให้ดีนะเพราะถึงเวลาเมื่อไหร ผมเชื่อว่านะครับพอมีมาตรการที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าฮาร์ดพาวเวอร์เกิดขึ้นมันจะเกิดความชอบธรรมในทันทีขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจพัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ัอนใดแม่รักเท่าไหนคงไม่ยังยืนชั่นรักคู่รักแม่รักดั่งกลืนยังอาจคมคืนขึ้นได้ภายหลังแต่ความรักชารักแสนพิศวาสรักสุดกำลัง ็เกิดมานะยอมสละชีวังรักจนกระทั่งหมดเลือดเนื้อเรา เว้นแต่ชาติของเราไม่ให้ใครเข้าเก็ยบยำทำลาย มสละชีวังรักจนกระทั่งหมดเลือดเนื้อเรา สวรักสุดกาลังก็เกิดมานณยอมสละชีวังรักจนกระทังหมดเลือดเนื้อเรา